กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อว่าสุคนสุคน มื้อนี้ตำอีกแล้วเด้อพี่น้อง
มื้อนี้สิน้องบัวสิพามาตำเนาะตำหยังมาเบิ่งนำกัน
ตำหนาตำหลัง
<laughs> ตำหน้าตำหลัง เดี๋ยวมาเบิ่งมาส้มนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มามาพี่น้องมา
ไปมา
เครื่อง
ไปเบิ่งเครื่องนำกันเลยเนาะว่าสิมีหยัง
สวัสดีค่ะ
สิง สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ
สบายดี ไม่สนใจเลยแต่คอมเมนต์ใหม่
โอ้ไม่สนใจ โอ้มีคนไม่สนใจเลยดูโอนสไลด์ <laughs> ไปเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้อง มายาวๆเลยพ่อแม่พี่น้อง
สิเบิด
มักพริกกระเทียม จวดลงไป พุ่นนะ บ่ต้องนับรุ่นนี้ <laughs> ตกใจ ที่มักพริกลงตกใจ น้ำตาลลงไป
ตามก่อนพี่น้อง ยาวต่อพี่น้อง <laughs> ร้านขายยาโทรมาพี่น้อง วันนี้เฮาสิตำโคกใหญ่เด้อพี่น้อง
ตำครกใหญ่ๆเลยมื้อนี้
สีนัวๆจักหน่อย
ปาโถ
เพราะว่าโคกใหญ่บ้า สิแบ่งให้ FC นำนะพี่น้อง มะเขือเทศลง
มะเขือเทศลงไปจ้า
เหมือนเดิมพี่น้อง สูตรเฮานี่บ่ต้องห่วงเครื่องพี่น้อง คุณภาพต้องมาก่อนค่ะ ในแรกเพิ่นว่าอาชีพหายไม่ว่าหน้าต้องมาก่อน <laughs> แซ่บไว้ก่อนนะพี่น้อง เพราะว่าอิหยังเฮาใส่ลงไปเฮาก็กินเบิด
ชวดชวดชวดบักนาวลงไปเนาะ
หน้าพี่น้อง
เบิ่งนี่ก็ กลืนน้ำลายนำเลยได้นี่เนาะ ผู้ถ่ายนะก็ผู้เบิ่ง
อดใจบ่ไหวแล้ว เอาสิได้หน่อยเนาะ
ยวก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 
หน่อยหน่อย
เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ
หน่อยหน่อยบ่แตกเนาะ ยังว่า ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวลงไปเลย ชิมรสชาติยังคะ
ยังค่ะ
โอ้
ยังไม่ชิมค่ะ
ของแท้เนาะ
ชึบ สิเน้นเสียง
อาโธ่บาดนี่ สีสันเป็นอะไรพ่อแม่พี่น้อง
ชิมเด้อน้องบัว ชิมได้เลย ไปเอาผัก
เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ตักขึ้นนานขึ้นแท้ อืม อืม อืม
ปวดโผเลยเนาะ
ปฏิโทปฏิทาพ่อแม่พี่น้อง ว่าตัวยังบ่พออยู่เนาะ
เบิ่งเด้อ สมพอแล้วบ่
เอาขนมจีนลงไปจ้า ยั่วๆจ้า เอ้ย
ขนมจีนก็อยากหมุนพี่น้องล้างดูหลาย
พุ่นนะ ถ้าไปบ่กลืนน้ำลายหรือว่าน้ำลายแตกน้ำนี่บ่แม่นเลยเนาะ เบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
คนไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเหรอ มาเด้อพี่น้องมาเด้
โอ
อ ยัว
้ ย มาจวดจวดพ่อแม่พี่น้อง
มามามา
เดี๋ยวสิเอาลงถาดกันเลยเนาะ มาลงถาดกันเลย พอนะอุ้ย
สวดพ่อโหเลยพี่น้อง เลยจะเต็มจนสวดเลย
ความอร่อยบังเกิดกะบังเกิด <laughs> อาหารบังเกิดยังก็ <laughs> เปล่าบ่เป็น
ความอร่อยก็เกิดขึ้น
พอนะ พ่อแม่พี่น้อง
นี่พี่น้องพี่น้อง ของแถม
อันนี้ผักเนาะผักเฮา มีผักบงมีสตอ กินแบบว่า ไปดีไปอยู่เลยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมากินกับน้องบัวเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งเด้อเนาะ เอาสิมาจวดกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัดภาพมา ว้าว นี่เต็มถาดพ่อแม่พี่น้องกินสองคนกับน้อง <laughs> กินสองคนกับแม่น้องสิงห์เนาะแล้วก็สิแบ่งให้ FC นำ แล้วเราสิมาจวดกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวเด้อเป็นกำลังแห่งใจให้กันคือเก่าเนาะ แขกบ่ได้รับเชิญ มาจวดจวดนำกันเลย น่ากินไหม